สถานการณ์รัสเซียยูเครนคลับคล้ายว่าจะดีขึ้นแต่มันจะดีจริงๆหรือเปล่าในขณะที่เงินเฟ้อสหรัฐไม่มีแผ่วเลยเฟดก็คงเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อไปเผลอแป๊บเดียวเข้าสู่ไตรมาส 2 แล้วมีอะไรที่ควรเพิ่มอะไรที่ควรลดในเดือนเมษายนกันบ้างไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักลงทุนทุกท่านสู่รายการปรับพอร์ตประจำเดือนเมษายน 2565 ที่เราจะมาไขคำตอบร่วมกันว่าอะไรควรลดอะไรควรเพิ่มในพอร์ตการลงทุนเดือนนี้ แต่จะเป็นอย่างไรนั้นต้องดูกันให้จบคลิปเลยนะคะเข้าสู่ไตรมาส 2 กันแล้วเผลอแป๊บเดียวเองค่ะ ตลาดหุ้นที่ดูแย่ๆมาตั้งแต่มกราคม ก็ดูเหมือนจะกลับมาดีขึ้นนับตั้งแต่กลางมีนาคม หลายสินทรัพย์นะคะ ราคากลับมาฟื้นตัวและสร้างผลตอบแทนเป็นบวกได้ แม้ว่าความผันผวนนั้นยังอยู่กับเราไม่ไปไหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัสเซียยูเครน หรือเรื่องเงินเฟ้อสหรัฐที่ยังสูง สร้างความกดดันแก่ตลาดว่าเฟดอาจจะต้องเหยียบเบรกความร้อนแรงนี้โดยการขึ้นดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วเริ่มต้นนะคะ เราขอรีวิวผลตอบแทน Month to Date มีนาคม สิ้นสุด 29 มีนาคม ซึ่งเป็นวันที่ราคารับข่าวรัสเซียถอนกำลังทหารออกจากเมืองเคียฟ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของยูเครนค่ะ หลังยูเครนนะคะ ยอมรับเงื่อนไขว่าจะวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ไม่เกี่ยวข้องกับพันธมิตรฝ่ายใดและไม่เข้าร่วมนาโต้ค่ะในหน้านี้นะคะ ผลตอบแทนรายสินทรัพย์และรายประเทศมีนาคมค่ะ ราคาสินทรัพย์และตลาดหุ้นที่เคยร่วงหนักในมกราคมและกุมภาพันธ์ กลับมาฟื้นตัวได้ดีในมีนาคมนะคะ เช่นตลาดหุ้นสหรัฐ ยุโรปและญี่ปุ่น ขณะที่ภาพรวมของหุ้นจีนค่ะ กลับดูรั้งท้ายสุดเลย ถึงกระนั้นนะคะ ราคาหุ้นจีนก็สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาจากจุดต่ำสุดของเดือนที่เคยลบหนักถึงลบ 25% เลยนะคะ กลับมาติดลบเหลือเพียงแค่ 7.6% เท่านั้น นักวิเคราะห์หลายสำนักค่ะ ต่างให้ความเห็นอย่างล้นหลามในเดือนมีนาคมว่าตลาดหุ้นจีนนั้นอาจจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว หรือว่า bottom out นั่นเอง เพราะราคาหุ้นจีนนั้นเริ่มที่จะไม่ปรับตัวลงต่อค่ะ แม้ว่ารัฐบาลจีนจะประกาศล็อกดาวน์เมืองเซี่ยงไฮ้เพื่อควบคุมตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศที่กลับมาสูงขึ้นค่ะ ส่วนสินทรัพย์ที่ยังสร้างผลตอบแทนเป็นบวกสูงสุดอย่างต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 3 นั่นคือน้ำมันค่ะ เพราะมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียของชาติตะวันตกที่ยังมีทีท่าว่าจะไม่ยอมปลดลงง่ายๆ รวมถึงความสามารถในการกลับมาผลิตน้ำมัน ทั้งในสหรัฐและโอเปกที่ยังตึงตัวอยู่ เป็นผลทำให้ราคาน้ำมันในเดือนนี้ยังคงลอยอยู่ในระดับสูง และราคาน้ำมันก็ปรับตัวขึ้นต่ออีกถึง 8.9% เลยค่ะในส่วนของตลาดหุ้นเอเชียบ้านเรานะคะ ที่เคยทำผลตอบแทนได้ดีในช่วง 2 เดือนแรกของปี 2022 กลับถูกขายทำกำไรในมีนาคมค่ะ เพราะผลกระทบจากบรรยากาศเชิงลบสงครามรัสเซียยูเครนนั่นเอง ทว่าแนวโน้มการเปิดประเทศของภูมิภาคนี้นะคะ กลับไม่ได้ถอยหลังลงเลยค่ะ มีแต่เดินหน้าเปิดประเทศกันมากขึ้น ล่าสุดค่ะ เวียดนามประกาศเปิดประเทศแบบสมบูรณ์แบบเป็นที่เรียบร้อย ส่วนไทยก็กำลังจะมีผลในเร็วๆนี้เช่นกันนะคะ นั่นหมายถึงว่าต่อไปชาวต่างชาติสามารถที่จะท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศอาเซียนได้ โดยที่ไม่ต้องตรวจเชื้อก่อนเดินทางอีกต่อไปแล้วค่ะ แม้ในฟากของตลาดหุ้นภาพรวมดูฟื้นตัวได้ดีขึ้น แต่มีอยู่หนึ่งตลาดค่ะที่ติดลบและเป็นจุดสนใจอย่างมากในมีนาคมนั่นคือตลาดพันธบัตรค่ะ เพราะว่ายิวหรืออัตราผลตอบแทนของพันธบัตรสหรัฐที่ปรับตัวสูงขึ้น รับแนวโน้มว่าเฟดอาจขึ้นดอกเบี้ยเร็วค่ะ ส่งผลให้นักลงทุนนั้นเลือกเทขายพันธบัตรเหล่านี้ โดยเฉพาะพันธบัตรในช่วงอายุสั้นและกลาง เป็นผลทำให้เส้นความชันยิวพันธบัตรเกิดภาวะผกผันที่เรียกว่า inverted yield curve ค่ะสัญญาณ inverted yield curve เป็นสิ่งที่นักลงทุนค่อนข้างกังวลค่ะ เพราะในอดีตเวลาที่เกิดภาวะนี้ขึ้นมักตามมาด้วยภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือ recession อย่างไรก็ตามนะคะ นักลงทุนไม่ควรกังวลกับประเด็นนี้มากจนเกินไปค่ะ เพราะจากสถิติหลายครั้งในอดีตเช่นกันบ่งชี้ว่าราคาหุ้นจะยังคงสามารถปรับตัวขึ้นต่อได้อีกสักพักใหญ่ แม้ว่าจะเกิด inverted yield curve ก็ตาม มาต่อกันที่ผลตอบแทนรายกลุ่มอุตสาหกรรมบ้างค่ะ เราใช้ดัชนี MSCI All Country World รายกลุ่มอุตสาหกรรมเพื่อวัดผลตอบแทนในมิตินี้ จะเห็นได้ว่าหุ้นเกือบทุกกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะ กลับมาสร้างผลตอบแทนได้เป็นบวก มีเพียงกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้นที่ปรับตัวลง เนื่องจากกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เคย outperform อย่างมากมาก่อนในช่วงต้นปีค่ะ ส่วนหุ้นกลุ่มเติบโตสูงที่เคยถูกเทขายอย่างมากในกุมภาพันธ์นะคะ กลับมาฟื้นตัวขึ้นค่ะ ได้แก่กลุ่มเทคโนโลยี สินค้าฟุ่มเฟือยและกลุ่มสื่อสาร โดยสร้างผลตอบแทนเป็นบวกสูงถึง 5% ขณะที่เทรนด์การเปิดเมืองค่ะ โดดเด่นและเงินเฟ้อที่ยังสูง 2 เรื่องนี้เป็นปัจจัยหนุนสำคัญแก่หุ้นกลุ่มอสังหาค่ะ ทำให้กลุ่มนี้ outperform สุดในบรรดา 11 กลุ่มอุตสาหกรรม สำหรับรายการปรับพอร์ตมีนาคมนะคะ เราได้มีการอัปเดตรายการระหว่างเดือนไว้ด้วยเมื่อวันที่ 16 มีนาคม ซึ่งเป็นการปรับพอร์ตในช่วงการประชุม FOMC ค่ะ เพื่อให้ทันต่อสถานการณ์ตลาดโดยผลประชุม FOMC เมื่อกลางมีนาคมนั้น ได้ประกาศปรับขึ้นดอกเบี้ย 25 basis point ตามคาดค่ะ สัดส่วนการลงทุนกลางมีนาคมที่เราได้มีการปรับเพิ่มนั่นคือพอร์ตกองทุนรวมเราได้ทำการขายหุ้นพลังงานออกค่ะ เพราะในพอร์ตของกองทุน SCB PGF มีการปรับสัดส่วนเพิ่ม Energy เข้ามาอยู่ 1 ใน 3 อยู่แล้ว เราจึงแนะนำให้นักลงทุนขายทำกำไรกองเดิมอย่าง KT Energy ออก เพื่อสร้างสมดุลเดิมให้แก่พอร์ตและหันไปเพิ่มหุ้นเวียดนามมากขึ้นเป็น 10% แทนค่ะในฟากของพอร์ต ETF บ้างนะคะ เราเลือกลดกองทุนแนว Defensive อย่างกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคลง นั่นคือกองทุน LXP และหันไปเพิ่มหุ้นเวียดนาม VNM เป็น 10% แทน เพราะมองว่าสถานการณ์ตลาดน่าจะฟื้นตัวขึ้น กลุ่ม Defensive อาจจะไม่ได้ช่วยหนุนผลตอบแทนให้เราได้อีกมากนัก ซึ่งก็นับว่าตัดสินใจได้ถูกต้องค่ะรายการปรับพอร์ตของเราก็ดำเนินมาสู่ครั้งที่ 3 แล้ว แต่ในครั้งนี้พิเศษกว่าทุกครั้งค่ะ เพราะเราได้เก็บรวบรวมผลตอบแทนพอร์ตกองทุนที่เราแนะนำ เพื่อดูว่าในรายการปรับพอร์ตที่ผ่านมากองทุนเหล่านี้สร้างผลตอบแทนให้กับเราเท่าไหร่กันบ้าง เริ่มต้นที่ผลการดำเนินงานของพอร์ตกองทุนรวมกันก่อนนะคะ นับตั้งแต่เริ่มรายการปรับพอร์ตมาพอร์ตแนะนำนี้สร้างผลตอบแทนให้เรา 1.49% ค่ะ และผลตอบแทนในมีนาคมสิ้นสุด 28 มีนาคมหรือ Month to Date อยู่ที่ 1.62% ซึ่งกองทุนรวมที่ช่วยสร้างผลการดำเนินงานให้แก่พอร์ตอย่างมาก นั่นก็คือกองทุน SCB PGF และ UESG ค่ะ ขณะที่กองทุนหุ้นจีน B Shiny EQ เป็นตัวฉุดผลการดำเนินงานของเราค่ะ ตามผลตอบแทนที่เป็นเปอร์เซ็นต์ในตารางด้านล่างนี้เป็นการคำนวณโดยนำผลตอบแทนกองทุนคูณกับสัดส่วนที่ลงทุน และมีการปรับระหว่างทางเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาค่ะ ผลการดำเนินงานของพอร์ตแนะนำกองทุน ETF นับตั้งแต่เริ่มรายการปรับพอร์ตมาพอร์ตแนะนำนี้สร้างผลตอบแทนไปแล้ว 1.37% ค่ะ และผลตอบแทนในมีนาคมสิ้นสุด 28 มีนาคมหรือ Month to Date อยู่ที่ 0.78% ซึ่ง ETF ที่ช่วยสร้างผลการดำเนินงานให้แก่พอร์ตมากสุดคือกองทุนหุ้นพลังงาน XLE และ VT ที่เป็นหุ้นกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว ขณะที่กองทุนหุ้นจีนค่ะ MCHI และหุ้นไทย SET50 เป็นตัว drag performance ของเราค่ะ ได้มาถึงช่วงสำคัญแล้วนะคะ นั่นคือปรับพอร์ตเมษายนที่เราจะมาดูกันว่าอะไรควรเพิ่มอะไรควรลดค่ะสำหรับพอร์ตการลงทุนเมษายนเราแนะนำขายทองคำกองทุน KGOLD ออกทั้งหมด 5% เพราะตลาดรับรู้ความเสี่ยงสถานการณ์รัสเซียยูเครนไปได้หลายส่วนแล้วค่ะ ดังนั้นเราจึงลดน้ำหนักความสำคัญของสินทรัพย์ปลอดภัยลง และหันมาเพิ่มน้ำหนักหุ้นโลกที่มีคุณภาพดีอย่างกองทุน UESG แทน โดยน้ำหนักหลังการปรับจะอยู่ที่ 20% ค่ะขณะที่สินทรัพย์และธีมการลงทุนอื่นๆ เราเลือกคงเดิมไว้โดยมีมุมมองดังนี้สำหรับตลาดหุ้นจีนเราเชื่อว่าน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว แต่การจะกลับตัวมาเป็นขาขึ้นได้อย่างชัดเจนนั้นยังต้องอาศัยความเชื่อมั่น และตัวเลขเศรษฐกิจในการพิสูจน์ว่ารัฐบาลจีนตั้งใจกระตุ้นเศรษฐกิจจีนในปี 2022 อย่างแท้จริง ทางฝั่งหุ้นไทย หุ้นเวียดนาม และหุ้นเปิดเมืองรวมน้ำหนักกันได้ 25% เรามีความเชื่อมั่นในส่วนนี้ค่ะว่าเทรนด์และธีมการลงทุนเปิดเมืองน่าจะโดดเด่นอย่างมากในปีนี้เพราะความรุนแรงของเชื้อโควิด-19 ที่ลดลง และการกลับมาเปิดเมืองอย่างสมบูรณ์ กระตุ้นการท่องเที่ยวในหลายประเทศอาเซียนค่ะ และสุดท้ายพอร์ตแนะนำกองทุน ETF ค่ะ เราแนะนำขายทองคำออกจากพอร์ตเช่นกัน คือกองทุน GLD และหันมาเพิ่มสัดส่วนหุ้นโลกคุณภาพดีกองทุน VT แทน ในขณะที่สัดส่วนอื่นๆยังคงเดิม โดยเฉพาะส่วนของเงินสดที่เรายังคงถือไว้ถึง 30% เหตุผลสำคัญนะคะที่เรายังไม่เลือกลดเงินสดหรือสภาพคล่องในมือเดือนนี้ เพราะความเสี่ยง stagflation ที่เริ่มเข้ามาในตลาด หรือก็คือภาวะที่เงินเฟ้อสูงแต่ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวนั่นเองประเด็นนี้นะคะคือหากเงินเฟ้อสหรัฐยังคงลอยสูงต่อไปและเริ่มบั่นทอนอุปสงค์การบริโภคทั่วโลกก็อาจจะเริ่มสร้างความเสี่ยงการเกิดภาวะดังกล่าวได้ซ้ำร้ายนะคะหากเฟดหันมาพลิกท่าทีเข้มงวดนโยบายการเงินแบบขึงขังกว่าเดิมหากเป็นเช่นนั้นก็จะเป็นการร่นระยะเวลาให้เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยเร็วขึ้นอย่างไรก็ดีค่ะโอกาสดังกล่าวเราประเมินแล้วว่าปัจจุบันยังไม่ได้สูงถึงขั้นที่เราต้องมากังวลมากค่ะและทั้งหมดนี้คือรายการปรับพอร์ตประจำเดือนเมษายนที่ทุกคนรอคอยค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ เดือนเมษายนก็เป็นเดือนที่ประเทศไทยมีหยุดเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นวันหยุดยาว ดังนั้นก่อนทำรายการซื้อขายกองทุนทุกครั้ง อย่าลืมเช็ควันหยุดกองทุนกันดีๆนะคะ และทั้งหมดของรายการนี้เป็นเรื่องของการลงทุนนะคะ และการลงทุนนั้นมีความเสี่ยง ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลตอบแทนที่จะได้รับในอนาคต กองทุนบางกองทุนมีการกระจุกตัวในหมวดอุตสาหกรรม ดังนั้นจึงมีความเสี่ยงที่การลงทุนนี้จะมีการกระจุกตัวอยู่ในหมวดอุตสาหกรรมสูงตามไปด้วย หลายกองทุนลงทุนในต่างประเทศค่ะ อาจมีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน หรือมีต้นทุนป้องกันความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรจัดพอร์ตการลงทุนและกระจายการลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่รับได้ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการปรับพอร์ตมาตลอด และอย่าลืมติดตามรายการปรับพอร์ตที่จะออกอากาศในครั้งถัดไป ได้ผ่าน Facebook Page และ YouTube Easy Invest และ SCB Securities ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนสวัสดีค่ะ